เบื่อไหมครับ กับคีย์บอร์ดหลักร้อยที่ใช้งานจริงไม่ได้ เชื่อมต่อไม่เสถียรใช้งานได้ไม่นานก็พัง ดีไซน์ก็ไม่สวย ถึงเวลาลอง DEKAY R98 คีย์บอร์ดที่จะลบภาพจำคีย์บอร์ดยาง Rubber Dome แบบเก่าๆ ไปตลอดกาลครับ เพียง 890 บาท แต่ให้คุณครบทั้งดีไซน์มินิมอลสวยน่ารัก การเชื่อมต่อไร้สายเสถียรใช้งานได้สะดวก เสียงกดเงียบถูกใจสายออฟฟิศครับ งานประกอบก็แน่น feel พรีเมียมไม่ก๊องแก๊งเหมือนคีย์บอร์ดทั่วไป บอกเลยว่าคุ้มเกินราคา ใครกำลังมองหาคีย์บอร์ดดีๆ ราคาจับต้องได้ต้องลองครับ ไปดูรีวิวเต็มๆ พร้อมกับพี่กวินได้เลย ก่อนอื่นมาแกะกล่องกันเลยครับ เปิดกล่องออกมาแล้วก็จะเจอกับตัวคีย์บอร์ดครับที่อยู่ในถุงโฟม สาย USB A to C และใบคู่มือการใช้งานครับ เรามาดูพระเอกของเรากันนะครับ หน้าตาของ DEKAY R98 เนี่ยจะเป็น Layout แบบ 98%ครับ มีทั้ง F Blow และ Numpad เรียกได้ว่าใครที่เป็นสายทำงานใช้ Numpad F Blow บ่อยๆเนี่ยถูกใจตัวนี้แน่นอนครับ ต้องบอกว่าน้องเขาเป็น body พลาสติกนะครับ มีทั้ง 2 สีจะมีสี Cool Mint และ Sakura Latte ครับ สี Cool Mint ก็จะเป็นสีเขียวอมฟ้า ตัดกับสีขาวที่ใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงครับ ส่วนสี Sakura Latte เนี่ยอันนี้สาวๆ น่าจะชอบเลยครับ เพราะมีการผสมสีระหว่างชมพูอ่อนและชมพูเข้มครับ ดูแล้วน่ารักเข้ากันมากๆ ตรงบริเวณขอบเนี่ยจะมีการตัดขอบด้วยสีธีมของเขานะครับทำให้ตัวคีย์บอร์ดมีความเป็น two-tone ครับ ดูไม่ล้นแต่ก็ไม่เลอะครับ ดูดีมากๆฮะ DEKAY R98 ด้านหลังเขาก็จะมีขาปรับระดับมาให้ด้วยนะครับ สามารถปรับระดับได้ถึง 2 ระดับเลย เพื่อนๆ สามารถปรับระดับให้เข้ากับการทำงานของเพื่อนๆ ได้เลยนะสำหรับที่เก็บ receiver 2.4 GHz เขาจะอยู่ใต้ขาปรับระดับตรงนี้นะครับ และสวิตช์เปิดปิดเลือกโหมดเขาก็จะอยู่ข้างๆพอร์ต Type C เลย คีย์แคปของรุ่นนี้เขาถูกออกแบบมาให้มีความโค้งมนครับ รองรับกับปลายนิ้วพอดีทำให้พิมพ์งานได้สบายไม่เมื่อยมือเลยครับ และที่สำคัญเลยคือตัวหนังสือของ Keycap เนี่ยจะได้ทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยเลยครับ แต่โน้ตไว้นิดนึงนะครับ ตัวหนังสือของ Keycap ตัวนี้เขาจะไฟไม่รอดนะครับ DEKAY R98 เนี่ยถึงแม้จะเป็นคีย์บอร์ดราคา budget แต่เขาก็ยังได้ฟังก์ชันเชื่อมต่อไร้สายด้วยนะ และไม่ใช่ไร้สายธรรมดาครับเขารองรับถึง 3 โหมดเลย ทั้งเชื่อมต่อไร้สายแบบบลูทูธสามารถเชื่อมต่อได้พร้อมกันถึง 2 อุปกรณ์ ไร้สายแบบ 2.4 GHz และเสียบสาย Type C ครับ และการที่เราจะใช้งานเชื่อมต่อไร้สายได้นานเนี่ยก็ต้องมีแบตเตอรี่ที่อึดใช่ไหมครับ แบตเตอรี่ที่อยู่ใน DEKAY R98 ตัวนี้เขาจะให้มาถึง 4,000 มิลลิแอมเลยครับ ถือว่าเยอะมากๆ เยอะกว่าคีย์บอร์ด Mechanical หลายตัวเลย ตัวนี้จะสามารถใช้งานเชื่อมต่อไร้สายเปิดไฟ RGB สว่างสุด สามารถใช้ได้นานถึง 20 ชั่วโมงเลยครับ และถ้าปิดไฟ RGB จะอยู่ได้ประมาณ 80 ชั่วโมงครับ และเขาจะมีไฟแสดงสถานะแบตเตอรี่ numpad Caps Lock ตรงนี้ด้วยนะ และแน่นอนครับว่า DEKAY R98 เขารองรับการใช้งานทั้ง Windows iOS macOS และ Android ครับ โดยสามารถสลับโหมดการใช้งานได้ง่ายๆเลยครับ กดฟังก์ชันบวก S เพื่อเป็นโหมด Windows กดฟังก์ชันบวก A เพื่อเป็นโหมด Mac OS ครับ ที่สำคัญรุ่นนี้เขามีปุ่มสัญลักษณ์ของ Mac OS มาให้ครบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Option หรือ Command ทำให้ใช้งานกับ Mac ได้สะดวกยิ่งขึ้นครับ วัสดุและงานประกอบของ DEKAY R98 เขาทำออกมาได้เกินคาดจริง ๆ ครับ ปกติแล้วภาพจำของคีย์บอร์ด Rubber Dome เขามักจะดูก๊องแก๊งไม่ค่อยแข็งแรงครับ แต่เจ้า DEKAY R98 R98 กลับสร้างความประหลาดใจในเรื่อง Build Quality ครับ ทั้งขอบที่เก็บงานมาอย่างดี Feeling ตอนจับตัวบอร์ด รวมถึงตัว Keycap ครับ ที่ให้สัมผัสแน่นหนา โดยรวมแล้วเขาให้ความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมไม่แพ้ Mechanical Keyboard เลยครับ ส่วนน้ำหนักของตัวนี้เขาก็ไม่เยอะเลยครับ อยู่ที่ประมาณ 700-800 กรัมเท่านั้นเองครับ เหมาะกับสายพกพามากๆเลยฮะ ไม่พอนะครับ DEKAY R98 เขาทำถึงมากๆ ถึงแม้จะเป็นคีย์บอร์ดราคา budget แต่เขาก็ยังได้ไฟ RGB มาด้วยนะ สามารถกดฟังก์ชันบวก Enter เพื่อเปลี่ยนโหมดไฟได้ มีโหมดไฟให้เล่นหลากหลายโหมดเลยครับ และถ้าต้องการเปลี่ยนสีไฟเนี่ยก็สามารถกด FN บวก backslash หรือคอคนได้นะครับ เพื่อเปลี่ยนตัวสีไฟได้ และเพิ่มลดแสงให้กดฟังก์ชันบวก arrow up หรือ down ครับอย่างที่รู้กันนะครับคีย์บอร์ด Rubber Dome ปกติเขาจะไม่มีสวิตช์นะครับเขาจะเป็นปุ่มยางตามชื่อเลย ไม่ใช่ Mechanical Keyboard นะครับ แต่ถึงแม้จะเป็น Rubber Dome เนี่ยแต่ feel การใช้งานของตัวเนี้ยเขามีความรู้สึกคล้าย Mechanical Keyboard พอสมควรครับ และที่เป็นจุดเด่นของตัวเนี้ยเลยคือเสียงเขาเงียบมากๆครับ ใครที่พกพาไปทำงานที่ออฟฟิศหรือไปเรียนเนี่ยเสียงก็จะได้ไม่ดังรบกวนคนอื่นนะครับ สำหรับราคาของ DEKAY R98 จะอยู่ที่ 890 บาท ราคานี้ยังไม่รวมโค้ดส่วนลดและก็โปรโมชั่นต่างๆ นะ และที่สำคัญเลยคือ ถ้าเพื่อนๆซื้อกับ BIGPENGUIN เพื่อนๆจะได้รับประกันศูนย์ไทยโดย BIGPENGUIN ตัวจริงเรื่องคีย์บอร์ดด้วยครับ สรุปเลยคือ DEKAY R98 ตัวนี้พี่กวินมองว่าคุ้มค่าคุ้มราคากับที่จ่ายไปมากๆครับสำหรับใครที่อยากได้คีย์บอร์ดเสียงเงียบ รองรับฟังก์ชันไร้สาย ได้คีย์บอร์ด full size น้ำหนักเบา หน้าตาน่ารัก ราคาเข้าถึงง่ายต้องตัวนี้เลยครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามาทดลองตัวจริงกันได้ที่หน้าร้านของพี่กวินทั้ง 2 สาขาได้เลยนะ ทั้งสาขาศรีนครินทร์ซัตโก้สแควร์ MRT กาลันตัน และสาขา T59 Westgate MRT 3แยกบางใหญ่ และคลิปหน้าเพื่อนๆอยากให้พี่กวินหยิบสินค้าตัวไหนมารีวิว เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะ และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และติ๊กกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดแจ้งเตือนต่างๆจาก BIGPENGUIN ตัวจริงเรื่องคีย์บอร์ดครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ